ตอนต่อไปครับ
ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเอาขุยมะพร้าวครับผมอันนี้ครับขุยมะพร้าวมันมาที่ว่าเฮาเอาน้ำมา อ่า พรมไว้แล้วเนาะนะครับเฮาก็เอามาปิดเลยครับนี่เอาปิด
หนาวครับ
นะครับ เอาให้มันถึงหนากระป๋องเลยก็ได้ครับ
ครับ
อันนี้เขาใส่หนากับบ่เป็นหยังแมันบ่ครับ
ว่าเป็นหยังครับผมขุยมะพร้าวเพื่อให้ความอบอุ่นและก็ความชุ่มชื้นนะครับกับตั๊กแตนที่เฮาฟัก
ที่นี่ให้ถามนะครับว่าเวลามันสิฟักนี่เวลาไข่ตั๊กแตนสิฟักนี่เขาต้องมาเอาหนาออกบ่หรือเขาปล่อยเลย
ปล่อยแบบนี้ได้เลยครับ
เราเราไข่เขาจะออกมาจากไหนครับทีนี้โตโตเขาเขาสิเขาจะรุดออก
เขาเขาจะมุดขึ้นมาเลยครับ
รุดขึ้นมาเองเลย
เหมือนเหมือนแมงจิตจุดจีบ้านเฮาไหมครับ
เขาจะดุดขึ้นมาเลย
แมนครับผม
สวัสดีครับพี่จุ๋ม
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้สิมาถามเพื่อเอาความรู้จักหน่อยครับอยากเห็นวิธีการ
ครับผม
เพาะไข่ตั๊กแตนครับบ่เคยเห็นพ่อเถื่อครับ
ครับผมได้เลยครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการ เพาะขยายพันธุ์ไข่ตั๊กแตนครับกำลังเก็บมาใหม่ๆสดๆเลยครับ
อืม
ขั้นแรกนะครับคือเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนสิ่งที่ต้องมีนะครับคือกระป๋อง กระป๋องสำหรับที่จะฟักไข่ตั๊กแตนนะครับแล้วก็
ครับ
มีดินทรายนะครับมีดินทรายนะครับดินทรายทั่วไปได้เลยครับแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ นะอันนี้จะเป็นขุยมะพร้าว นะครับบ่ว่าจะเป็นดินทรายหรือว่าขุยมะพร้าวนะครับเราก็ต้องเอาน้ำมาใส่เพื่อให้มันเป็นแบบหมาดๆครับผมหมาดๆให้มีความชื้นจักเล็กน้อยนะครับ
ให้มัน มันมาจะน้อยชื่นๆจะน้อย
เพื่อที่จะเอามาฟักไข่ตั๊กแตนนะครับและที่สำคัญที่ขาดบ่ได้นะครับนั่นก็คือไข่ตั๊กแตนครับผมไข่ตั๊กแตนนะคืรับ
อ ม
มื้อนี้นะครับผมจะ พามาฟัก ไข่ตั๊กแตนนะครับขนาดห้าสิบกรัมนะครับเพื่อส่งลูกค้า
ห้าสิบกรัมคือ
ห้าร้อยบาทครับผม
ห้าร้อยบาทโอ้
ครับเครื่องขีดครับเครื่องขีดครับ
เอาเครื่องคิดก็ขายเตะ
เครื่องขีดก็ขายครับเพื่อพี่น้อง
อ้ายคือดีแท้
อ่าท่านใดงบ
งบน้อยงบน้อย
งบน้อยงบน้อยนะครับกับเฮาสามารถแบ่งขายให้ได้คือกัน
ครับตอนนี้พี่น้องบรรยากาศฝนตกพอดีเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ บรรยากาศดีครับมือ
บรรยากาศดีครับเป็นตานอนเว้นครับเนาะ
ขั้นแรกเนาะครับเฮาก็ต้องมาสั่งไข่ตั๊กแตนก่อนครับ อันนี้เฮาสิฟัก เครื่องขีดนะครับก็คือห้าสิบกรัมนะครับผมเฮาก็ต้องมาสั่งน้ำหนักนะครับผมให้ได้ห้าสิบกรัมนะครับ อันนี้ก็ห้าสิบหกกรัมนะครับผม
เลยให้แม่นบ่เลยให้จังหน่อย
ผมก็ ผมกะสิ เพื่อไปให้อยู่ครับประมาณหกสิบกรัมเพื่อดินทรายที่เฮาร่อนบ่หมดนะครับคือเฮากะสิเพื่อให้ลูกค้าไปเลยครับ
โอ้ห้าร้อยคือได้หลายคักแท้
ครับผม
คันออกเป็นโตได้ประมาณจักโตนี่ครับตั๊กแตน
ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึง สองพัน ครับ หนึ่งพันห้าร้อยถึง
โอ้สุดยอด
สองพัน ตัวครับผม
พันห้าร้อยสองพันตัวพี่น้อง
เนี่ยพอเฮาสั่งไข่ตั๊กแตนเรียบร้อยนะครับสิ่งต่อไปที่เฮาจะต้องเตรียม
ห้าร้อยกรัมแค่ห้าร้อยกรัม
นะครับผมสิ่งต่อไปที่จะต้องเตรียมก็คือเอาดินทรายนะครับที่ว่าเฮา
ดินทรายดินเอาดินทรายห้องพื้นก่อน
เอาดินทรายห้องพื้นนะครับ
โอ้พี่น้องครั้งแรกนะครับเพิ่งเห็นขั้นขั้นตอนครับเพิ่งเห็นขั้นตอน
นะ อันนี้เป็นขั้นตอนนะครับแบบละเอียดเลยครับสอนแบบละเอียดเลยครับ
แบบบ่กักเนาะให้พี่น้องได้มีความรู้นะครับ
ครับผม ครับ
อันนี้เขาใส่ไข่ทีหลังหรือว่า
ไข่อยู่ข้างบนครับ
อ๋อไข่อยู่ข้างบน บนไส้แม่นบ่ครับ
บนขุยมะพร้าวอีกที่หนึ่งครับผม
อ๋อ
นี่เฮาคันเฮามีขวดมีหยังเฮาก็เอามาแบบ
อัดให้มันแน่น
ตำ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 ให้มันแน่นๆในจักหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าอันนี้ผมสิใส่กระป๋องเดิมเนาะให้มันแบบพอดีแบบนี้เลยครับ
อืม อืม
นะ ที่นี่อันที่สองนะครับก็คือ ประมาณประมาณเส้นเส้นหนึ่งเอ้ยประมาณนิ้วหนึ่งครับเอาสูงประมาณนิ้วหนึ่งนะครับผมดินทรายอันนี้ก็สั้นที่สองเขาก็เอา
อันที่สองกาบมะพร้าว
ครับผมขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวเอาคือให้มัน ให้มันมีดินทรายครับผม เอาให้มันมีดินทราย นะครับ
บ่ต้องหนาแห้งแม่นบ่ครับ
บ่ต้องหนาแห้งครับสั้นที่สองคือเอาให้มันมีดินทรายซื่อ
เพราะว่าเขาจะกบหนาอีก
แม่นครับเพราะว่าเขาสิใส่ขุยมะพร้าวกบหนาอีกนะครับ อันนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือไข่นะครับเราต้องเอาไข่มาเลี้ยงนะครับผมแบบพิถีพิถันเนี่ยครับ
คันเฮาบ่เลี้ยงเฮาเทใส่เลยได้บ่
เทได้คือกันครับแต่ว่าถ้าไข่ทับมันเป็นแบบนี้เนาะสมมุติว่าเราบ่ได้เลี้ยงเราเทไปไข่ทับกันแบบนี้ไข่ข้างล่าง
อาทิตย์ตาย
เขาสิฟอไปเขาสิบ่ฟักครับผมเพราะว่าถือตัวข้างบนทับไว้เขาสิฟักออกบ่ได้ครับ
อืม เคล็ดลับครับ
ครับผมเฮาก็สิใช้วิธีการเลี้ยงแบบนี้เลยครับนะหรือว่าถ้าอยากสะดวกเจ้าของจักหน่อยเฮาก็ร่อนๆเอาแล้วเฮาก็เก็บตัวใดที่มันซ้อนกันอยู่นะครับอันนี้เฮ็ดเฮ็ด
เอามือซะๆเนาะ
เอามือซาๆกันออกอย่าให้มันซ้อนกันอย่างเงี้ยครับ แบบใดก็ได้ครับพี่น้องเฮ็ดแบบใดที่เจ้าของสะดวกสบายครับ
สะดวก คือเฮาบ่ให้
บ่มีถือบ่มีผิดเนาะเลี้ยงได้หมดครับ
ครับ บ่บ่ให้มันซ้อนกันว่าซั่นเถาะ
ครับผม
ถือว่า
ง่ายๆเลยครับคืออย่าให้มันซ้อนกันครับผมแบ่งปันกัน
เฮาแบ่งปันกัน
เพื่อท่านใดมีวิธีการเลี้ยงแบบง่ายกว่านี้ก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ครับ นี่เขาก็ใส่วิธีการค่อยๆเฮ็ดแบบนี้แหละครับ
อืม ตรงครับเฮาตามแห้งจังซี่ได้บ่ครับ
บ่เป็นหยังครับช่วงแรกๆครับ
บ่เป็นหยังแม่นบ่ ไข่บ่บ่บ่เสีย
เพราะว่าไข่เขาบ่ทันได้ บวมนะครับเพราะว่าหลังจากที่เฮาเฮ็ดแบบนี้คือวิธีการอบไข่นะครับเป็นวิธีการอบไข่อีกห้ามื้อห้าถึงเจ็ดมื้อไข่เขาจึงจะเริ่มบวมครับไข่เขาจึงจะเริ่มบวม เนี่ยครับ
โอ้เลี้ยงสวยงามครับพี่น้อง
ครับมันก็สิดูดีขึ้นมานะครับดูดีขึ้นมา
ครับที่นี่เฮ็ดจังไดต่อครับที่นี่ขั้นตอนต่อไปครับ
ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเอาขุยมะพร้าวครับผมอันนี้ครับขุยมะพร้าวมันมาที่ว่าเฮาเอาน้ำมา อ่า
อืม
พรมไว้แล้วเนาะนะครับเฮาก็เอามาปิดเลยครับนี่มาปิด
หนาวบ่ครับ
นะครับ เอาให้มันถึงหนากระป๋องเลยก็ได้ครับ
ครับ อันนี้เฮาใส่หนาก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ครับ
บ่เป็นหยังครับผมขุยมะพร้าวเพื่อให้ความอบอุ่นและก็ความชุ่มชื้นนะครับกับตั๊กแตนที่เฮาฟัก
ที่นี่ให้ถามนะครับว่าเวลามันสิฟักนี่เวลาไข่ตั๊กแตนสิฟักนี่เฮาต้องมาเอาหน้าออกบ่หรือเฮาปล่อยเลย
ปล่อยแบบนี้ได้เลยครับ
เราเราไข่เขาจะออกมาจากไหนครับทีนี้โตโตเขาเขาสิเขาจะรุดออก
เขาเขาจะมุดขึ้นมาเลยครับ
รุดขึ้นมาเองเลย
เหมือนเหมือนแมงจิตจุดจีบ้านเฮาไหมครับ
เขาจะดุดขึ้นมาเลย
แมนครับผม
โอ้แปลว่าเราทำแบบนี้คือเราบ่ต้องไปซาหนาบ่ต้องหยังมันสิมุดออกมาเอง
แมนครับผมแบบนี้เลยปล่อยไว้แบบนี้เลยครับ
เขาจะดันออกมาเองเขา
ครับ แบบนี้แล้วนี่ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือน้ำน้ำธรรมชาติบ้านเฮาได้หมดเลยครับ
ธรรมชาติเนาะ
เราสามารถใส่ป๊อกกี้แบบนี้นะครับ
ครับ
ฉีดฉีดฉีดให้ความชุ่มชื้นครับจักเล็กน้อยเฮาอย่าฉีดหลายเด้ครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าเฮาฉีดหลายนี่ขุยมะพร้าวเขาเปียกเขาเปียกเกินไปนะครับอาจสิส่งผลต่อไข่ที่อยู่ข้างล่างให้เกิดไข่มันเน่านะครับไข่เน่าก็สิบ่สามารถฟักเป็นโตได้นะครับดังนั้นเวลาเฮาฉีดแบบนี้เฮาคอยสังเกต
อืม
สองถึงสาม มื้อค่อยมาเบิ่งอีกทีนึงคันขุยมะพร้าวแห้งเฮาค่อยฉีดถ้าว่าบ่แห้งเฮาก็บ่ต้องไปเพิ่มให้เขา
ครับ ครับ
นะครับ
ครับผม
ครับผมที่นี่เฮาก็ปิดฝาไว้แบบนี้ครับก็เป็นการ
อืมเสร็จแล้ว
เสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับแล้วก็
เสร็จแล้ว
มีหยังอีกบ่
เฮาก็เขียนกำหนดวันฟักไว้นะครับเขียนกำหนดวันมื้อนี้วันเก็บมันบ่เฮาเก็บอ่าเก็บปากกากับบ่ติดเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่านะครับ
อ่ะบอกพี่น้องเลยก็ได้ครับว่าเป็นหยัง
อ่า
บอกบอกไปเลยก็ได้ครับ
นะครับสมมติว่าเฮาเก็บมื้อนี้นะครับเก็บมื้อนี้มื้อนี้วันที่วันที่เจ็ดเนาะ
แปด
เออวันที่วันที่แปดนะครับก็เฮานับไปอีกสิบมื้อนะคือวันฟักของเขาที่จะออกเป็นตัวนะครับก็คือวันที่สิบแปด เอ่อชุดนี้นะครับในกระป๋องนี้จึงจะเริ่มออกเป็นตัวก็คือวันที่สิบแปดนะครับนับนับไปจากวันที่เราเก็บสิบวันนะครับเขาจึงจะออกเป็นตัวนะครับผมประมาณนี้เลยครับบ่บ่ยากครับผม
อืม สุดยอดครับมื้อนี้ถือว่าได้ความรู้ในเรื่องของการฟักไข่เนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องหลายๆคนสิได้เอาไปเขาเอิ้นว่าเวลาเฮาเลี้ยงตั๊กแตนเวลาออกไข่แล้วเฮาสิได้ฟักไข่แบบถูกวิธี
ครับผม
นะครับบ่แม่นเฮาเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกบางเทื่อไข่เขาอาจสิออกบ่สมบูรณ์
ครับ
นะครับทีนี้พี่น้องเพิ่นอ่าสนใจเนาะอยากสอบถามเฮาครับที่เบอร์ได้นะครับ
ครับ อ่าสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง ครับหรือทาง Facebook ก็ได้นะครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับผมและอีกหนึ่งช่องทางนะครับสุริยาชาแนลครับผม
สุดยอดครับขอบคุณหลายๆคร
ขอบคุณครับ
ับ